สวัสดีครับ วันนี้มาเจอก้อง ดีเซลครับผม นี่แหละครับ วันนี้ก็จะพามาดูอีกหนึ่งชิ้นนะ ที่ผมซื้อมาเช่นเคยครับ ก็กาพ่นสีครับ ถามว่าเอามาทำอะไรแหละครับ ก็เอามาพ่นน้ำยา กำจัดไอ้ที่ว่าเคลือบคราบเงาอะครับ ก็เอามา modify ทำกันได้นะ นี่ครับผมก็ซื้อมาหลายวันแล้วแหละครับ ไม่ได้รีวิวให้พี่ดูกันว่า ของถูกแต่ดีก็มีเหมือนเดิมครับ มาแกะๆพร้อมกันนั่นแหละครับ ผมสั่งยี่ห้อ K1 มานะ K1 นั่นแหละครับผมK3 K3 ครับ แบบนี้เลย กาพ่นสี เดี๋ยวนี้นะ ของกาพ่นสีอ่ะมันไม่แพงเหมือนเมื่อก่อนเลยนะ มันมีหลัก200มั่ง300มั่งหลัก10มั่งแล้วแต่ใครจะเลือกได้ราคานะ แต่ผมได้มาในราคาก็ร้อยนิดๆร้อยนิดๆครับ เดี๋ยว ที่ว่าใครที่หากาพ่นสีอยู่ ผมแนะนำเป็นแบรนด์นี้เลยครับ เห็นเขาบอกว่าใช้ดีใช้ได้ใช้โดนเนี่ยครับเนื้อกล่องประมาณนี้ นี่ครับราคาหลักร้อยนะหลักร้อย K3 K3 แบบนี้เลยกล่องสีแดงขาวแบบนี้นะครับ มาแกะข้างในว่ามีอะไรบ้าง ก็รูปอะไรก็สวยดีนะ นี่ครับกาอยู่แบบนี้ นี่ปุ๊บหนึ่งกระป๋องที่เก็บสีสองตัวยิงปืนนะแล้วก็ตัวจับอะไรไม่รู้นะแล้วก็มาที่แปรงสีฟันนะสงสัยเอากำจัดคราบอะไรต่อมีอะไรนะครับ แล้วก็คู่มือครับคู่มือการใช้งานนี่ครับ เหมือนเราจะล้างเหมือนเราจะถอดก็เอาแปรงเนี่ยครับมาล้างได้มาถูได้เอาออกได้หมดเลยนี่ครับ มากันที่ปืนก่อนเลยนะครับตัวยิงนี่แหละปืนยิงลมนี่ถามว่าเนื้องานเป็นยังไงเหรอครับ นี่ครับโลโก้ K3 ใหญ่โตมโหฬารไปเลย ถามว่าสวย100คะแนนให้เท่าไหร่ให้ 99.99% ไปเลยครับขาดอีกนิดนึงได้100นะ ถามว่าสวยไหมล่ะครับสวยครับงานสวยจริงครับ นี่ครับ ราคาหลักร้อยนะผมไม่อยากจะเชื่อนะเดี๋ยวนี้นะเขาทำออกมานะครับ ว่าไม่แพงเมื่อก่อนเลยนะนี่ครับตัวปรับแรงดันต่อมีอะไรนะตัวปรับแรงออกเยอะแรงออกน้อยผมก็ตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะน่าจะตั้งเขาตั้งแบบนี้มาแล้วผมก็ไม่กล้าไปตั้งหรอกครับ แต่แล้วแต่เนื้องานด้วยนะครับว่าพี่จะเอาไปฉีด แต่ของผมเนี่ยผมเอามาฉีดพลาสติกเหมือนกับรถเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ว่าล้างเสร็จแล้วเนี่ยเราไม่ต้องถูกับ ฟองน้ำเนี่ยให้เหนื่อยเลยต่อไปเนี่ยครับเราก็ใช้น้ำยาเคลือบเงาที่ว่าเขาซื้อมานี่แหละเทใส่ได้เลย แล้วก็ฉีดครับนี่ ตัวยิงนะแล้วมาที่กระป๋อง นี่ กระป๋องที่ใส่สีนะครับมาเช็ดนิดนึง นี่เคลือบออกจากน้ำมันนะนี่ ปุ๊บเปิดออกมาถามว่าเล็กไหมล่ะครับก็ นี่ครับดูฝ่ามือนะ นี่ครับก็ฝ่ามือเนี่ย แต่ถ้าใครที่ว่าอยากได้ฉีดใช้งานไม่หนักนะแนะนำนะครับว่าไม่หนักผมแนะนำเป็นตัวนี้ได้เลยไม่หนักก็คงจะได้แต่ถ้าใครที่ว่าเอาฉีดสีรถยนต์เนี่ยผมแนะนำเป็นตัวแพงดีกว่า ตัวแพงเนี่ยจะดีกว่าแต่ตัวนี้มันเล็กนะพูดตรงๆก็คือมันเล็กเลยครับก็ฝาปิดก็จะมีรูระบายให้นี่ครับรูระบายให้แบบนี้ แล้วก็มันจะมีตัวล็อกนี่ครับเดี๋ยวเราประกอบกันมาพร้อมกับพี่นี่แหละมา ปุ๊บเราก็เสียบตัวนี้นะครับใส่เข้าไปแบบนี้เนี่ยจะมีรูด้วยแล้วก็จะมีเกลียวเนี่ยครับเราก็ ขยับนี่ออกมาแล้วก็เนี่ยครับดันเข้าไปแบบนี้ตอนนี้เป็นทอง น่าจะเป็นทองเหลืองนะครับนี่ตรงนี้ทองเหลืองนิดนึง เสียบปุ๊บ ดันเข้าไปหาแล้วก็ล็อกได้เลยครับ นี่ล็อกแบบนี้ ล็อกเข้าไป ปุ๊บ นี่ ปุ๊บ นี่ครับ ล็อกให้แน่นนะ ผ้าจับนิดนึงครับ เสร็จครับเสร็จไปเรียบร้อยเดี๋ยวเราผมไปเอาน้ำยาที่ว่าเคลือบเงานะ นี่ครับน้ำยาเคลือบเงาของผมก็มาในตัวนี้ ตัวเดิมนี่แหละครับปุ๊บ ก็จะหมดแล้วแหละครับ มา แล้วก็ เปิดฝา ปุ๊บนี่ แล้วก็เปิด ตัวนี้ได้เลย ปุ๊บ แล้วก็เทแบบนี้นะครับเทไปได้เลยครับ ปุ๊บ แค่นี้พอนะไม่ต้องเยอะครับ เพราะว่าไม่ใช้เปลืองนะครับตอนนี้ ถ้าว่าเราใช้กับฟองน้ำเนี่ยต้องใช้น้ำยาเยอะ ผมก็เลยคิดหาวิธีการบอกว่า ประหยัดต้นทุนสักหน่อยนะเพราะว่าผมก็ล้างคันหนึ่งไม่แพงกันมากมายนะสักหน่อยนะ นี่ครับก็เราไป เสียบสายปั๊มลมกัน เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งจะทำแยกนะว่า พ่นสีได้ไหมพ่นอะไรได้ไหมครับเดี๋ยววันนี้มาให้ดู การที่ว่า การาคาแค่หลักร้อยเนี่ยมันจะฉีดได้ไหม นี่ครับมาตรงนี้กัน เนี่ยดูครับ นี่เราไม่ต้องใช้ฟองน้ำนะเนี่ยครับฉีดไปแบบนี้เลย เนี่ย เงาวิบเลยครับ เนี่ยดูครับ เนี่ย เงาไหมพี่ เงาไหมครับ ต่อไปนี้นะจะล้างรถแบบ ไม่เหนื่อยแล้วครับเพราะว่าเรา จะมาเก็บ ตัวจุดดำๆเนี่ยให้มันแววเหมือนกับออกรถใหม่เนี่ยเราก็มาทำแบบนี้เลยครับฉีดแบบนี้ แล้วมันจะเคลือบเงาไปในตัวไปเลยไม่ต้องเหนื่อยกับฟองน้ำนะบางทีอ่ะไอ้ที่ซอกเล็กๆเนี่ยครับมันจะเข้าไม่ถึงแต่ถ้าเราใช้กาตัวนี้ฉีดเนี่ยครับมันจะถึงหมดเลย ต่อมีอะไรต่อมีอะไรนะมันก็เคลือบได้หมดครับ เนี่ยฉีดฉีดฉีดนี่ครับหมดแล้วเนี่ยก็จะเงาแบบนี้เลยเนี่ยครับ นี่ไงดูกัน เงาวิบเลย นี่ครับพี่ว่าอยากหา กาพ่นสีราคาไม่แพงเนี่ยครับตัวนี้เลย ดีแล้วก็ประหยัดด้วยครับ เนี่ยก็พอฉีดแล้ว ประมาณนี้นะ สวยเลยครับเงาวิบเลย เหมือนกับรถใหม่เลย ก็ประมาณนี้นะ ใครที่ว่าหาอยู่ หาแบบ ที่ว่า ใช้งานที่ว่าราคาไม่แพงอะครับกาพ่นสีราคาไม่แพงผมแนะนำเป็นตัวนี้นะครับเนี่ยครับก็คลิปที่ผมทำมาก็เหมือนทุกคลิปเลยแหละครับ ซื้อเองใช้เองรีวิวเองก็คือ 100% ครับ ไม่มีอวยให้ใครไม่มีอะไรนะแต่ของผมคลิปผมเนี่ย ถ้าพี่อยากได้เนี่ยครับพี่ก็สั่งซื้อกันได้ในคลิปผมได้เลยก็สั่งซื้อกันได้แบบง่ายๆก็มีในตะกร้าเหมือนเดิมนะ ใครอยากได้ก็จัดกันเลยครับเนี่ย K-3 ตัวนี้ โคตรดีโคตรถูกแล้วก็โคตรได้ด้วย ดีถูกได้ก็คือจบแล้วครับ เราถูกใจนะ ก็เหมือนที่ผมบอกไปนะครับคลิปผมทำเองรีวิวเอง ทุกอย่างก็ซื้อมาลงทุนนะผมไม่ได้ เขาไม่ได้สปอนเซอร์อะไรแล้วครับผมก็ซื้อมานี่แหละครับใช้งานจริงแล้วก็มาบอกต่อว่าแนะนำต่อพี่ๆว่าใช้งานดีจริงไหมก็ดีจริงครับ ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้อยากดูแบบไหนอีกครับคอมเมนต์มา คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ